ของเพื่องพี่น้องนคเคยเชื่อว่าผมเมแข็งจะจบลงด้วยการแก้แข็งนิคเคยเชื่อว่าเอาสามารถกดเสียงปึนไล,ล่ด้วยเสียงปึนผมสร้างปึงเพื่อป้องกันตัวจากโลกที่เลวไหลโยไม่คิดว่าปืนที่สร้างขึ้นมานั้นคือสิ่งที่เวลว้ายมันคือความผิดของปึนใช่ไนะหมไม่ใช่มันคือความผิดของมันเองเหตุผลที่คนสร้างปืนเพราะโลกที่เป็นสากลเพื่อล่านานิกาพลา ไห้มหาตามมาขาดมีต่อตายว่ะเหตุผลของคนที่คู่ฆาข้าดีเหตุผลของความแค้นคนเลยฆ่ากันในคนนั้นพบประเทศประชาธิปไตยโดยโจมตีชิ้นเลกคือใส่เกาหลีเมือตอนแรกจมเรือโชนนั้นลูกกระสุนที่ใหญ่ประมาณเมตรอมโบตัตที่เจอไายออสเซียแล้วทั้งโลกก็รบกันกระสุนปืนบางไม็ถึงอาจทำลายโลกแต่จิตใจมนุษย์ต่างที่เป็นนรกโลกกันแบล็ป็นโบกุยในรังเพลินขับขานโดยดินประสิวะสาดใส่จากความโกรธวันเลยจากความหิวเป็นบบกวีที่ชาวไทยใหญ่ทะเลยที่ได้จูบเป็นสุสวรรค์จากคุกฆาแก่ทะเลให้การเหยียดผิว โซมาเลียเลือดและน้ำตาที่ชายแดนไทยมาเลเซียเป็นบทกวีจับ เอกระสุนปืนหนึนนน่งนัดจะหมดกำลังทววีกูนบทกวีของลูกป,ปืนจึงไม่จบบริบูรณ์ไอซิมันบุลเล็กวายกระสุนี7.5ของจ็อกไปเขียวที่บรรทุกจะกระบอกด้วยความฉุนเฉียวอี่กว่าเดียวมีจุดสองสองเอาจากปลายปากากาเมื่อสิ้นกินด้ยปืนเลยกระสุนน้ำตาเย็นกระสุนปริศนาที่ราชประสงค<อ>์ยางกระสุนของตำรวจที่ยิงคนขายของ,องยังกระสุนของพระสงฆ์ที่ยิงทวาลายศาสนาอาจนกระสุนที่เิ็นคนมา ส่งมันไปเอาชีวิตจอเข้าบ้านก็ต้องยิจจอไม่ยิงไปบวช<ต>เป็นบัณจิตบวกวีของลูกปืนมีสองชนิดชัวร์ชัวรไม่อพอป้องกันตัวก็พอเข็นแก่ตัวยิงรัวหรือจะจะม,มีออตโต้ลูก,กตะกัวนอนรอสังหารในแม็กกาซีนและลูกโม่ฮีโร่าารูกฆาแตกรอยู่ที่คนดีประรัฐบาลหรือเป็นพระราษฎรมาเฟียหรือคนเถยยาที่โดนตำรวจยิงถ้าเช็คไม่ติดสปริงเขาเรียกเขาฆ่าตักตอนบทเพลงและนี่คือบทกวีลูกปืนเมื่อผ่านลำกล้องไปแล้วดัชซี่ม่หวนกลับคืนมันหรือแต่กองฟืนที่กองสุดไฟให้กองฟอนและแต่ คนที่คนสร้างปื้นเพราะโลกที่เป็นสากลเพื่อล่าอาณานิคนเพื่อล่าสับล่าคนผู้นำพิพา็ก,การใช้กษษษษษระสุนเป็นสถาปนาตนแต่คุไม่ได้ก้าคน